คู่เบนป๊อป เฮ้ย เป็นบ่อยมากเข้าใจเข้าใจ
เศร้าเลย
มันเหมือนเราเร็วกว่าลูกอ่ะ
ใช่เหมือนแบบไม่เป็นแบบ
ฮึบ นั่นเหรอ
ชอบเสมอ
เลย
แต่ชอบท่ามันดูแบบมีอะไรแบบ มันดูเหมือนมีอะไรอ่ะ
อ่ะแล้วมีอะไรอ่ะ
มันข่มขวัญ
แล้วมันมีอะไรอ่ะ
แล้วมันดูแบบข่ม
แกแล้วมันมีอะไรอ่ะ
ไม่ใช่สิ
แกง ก็เรียนมาใช่ไหมล่ะมันแบบ
แบบว่าถ้าไปเล่นมีแกเวลาแข่งอ่ะมันยืนหลังไม่ได้
ใช่ผู้หญิงต้องอยู่ข้างหน้า
คือท่านั้นคือแบบว่ายืนหน้าเหรอ
อะไรนะคะใช่
มันเป็นการเสิร์ฟแบบนี้
เอาเหรอ
ก็คือปกติถ้าผู้ชายเสิร์ฟหน้าผู้หญิงก็ต้องคุมหลังใช่ไหมแต่มันคุมไม่ได้
อ๋อ
มันจะเจอฝั่งตรงข้ามแยบ
ใช่ใช่ใช่
แล้วผู้หญิงมันจะวิ่งแบบวิ่งไม่ทันเขาก็เลยให้ผู้หญิงเอาคุมข้างหน้า
อ่า
พอคุมข้างหน้าผู้ชายมันจะรับแยบทัน เขาเรียกว่าการเสิร์ฟแบบนี้
มันดูท่าเหมือนมีอะไรแบบ
ดูเก๋
มันดูเท่อะ
มันเก๋ คนเก๋ๆอะเนาะ
เมื่อกี้คือแบบนึกว่าแพ้แล้วอะ <laughs> โดนนำไปหลายลูกอยู่
อ๋อเหรอ
เออ
ก็เธอเห็นฟ้าสวยแล้วสิเธอก็เลยสู้
ไม่รู้พยายามแบบยก
เสร็จแล้วเขายอมให้ก่อนเพราะเธอสวย
ไม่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 เขาโหด
ปึ้ง โอ้
โอ้ ลืมแล้ว
สามหรือสี่วะ เธออะ
เสีย
หรือเท่าเธอวะ นึกก่อนนะเล่นกับพี่ปางสองเกม
ไม่เราเล่นกับเธอตาแรก
อ๋อ ใช่แล้วเราก็ไปเจอพี่ปางอีกสอง เราเล่นตรงนี้อีกหนึ่งหรือว่าเล่นกับใครวะ
เบียร์เล่น
อ๋อซ้อมคู่กับเจ้าฟ้าใช่สาม แล้วก็เล่น แฟนไปที่สี่เท่ากัน ตั้ง limit นะ
พรุ่งนี้5 เกม
เหนื่อยแล้วเนาะ
ไม่เหนื่อยหรอกแต่ก็แบบพอดีพอดี
โอ้ยสวย
บางทีคนที่แบบ ไม่เคยตีกวนแบบครอบครัวนะ มีคนที่บ้าตีแบดถึงกลางคืนมันเป็นอยู่หรือเพื่อนก็เหมือนกันเพื่อนที่แบบไม่ได้ตีแบดนะมึงบ้าเหรอตีแบดกลางคืน
ต้องลองมาถึงจะรู้
เออ มึงไปกินเหล้าหรือเปล่ามึงแบบไปเที่ยวหรือเปล่าแบบไม่เคย เออ
เธอต้องลองมาจ้าอะไรเงี้ย
เออเราตีบ้า3-4 ชั่วโมง แต่ว่าไม่ได้ตี3 ชั่วโมงหรอกนั่งรอตีก็จะรอตีตีอย่างเงี้ย
ใช่ บางกวนก็รอนาน
เออ
เธอเคยอยู่ตีเกมมาใช่ปะ
เคย
รอบหนึ่งต้องมา
รอบสองรอบ ทั้งมีชนะก็มีแพ้ แต่ไม่มีเพื่อนคนหนึ่งที่เคย เป็นเพื่อนสมัยมัธยม
มันเรียนที่นี่เหรอ
ตัวคุณสูงเขาเรียนที่นี่
มันเนี่ยเหรอที่เดินไปเนี่ยเหรอ
ไม่ที่ตีอยู่อ่ะขอตีอ่ะ ที่พูดกับผู้ชายสองคนอ่ะเสื้อน้ำเงินกับเสื้อดำ
อ๋อ อ๋อเหรอไม่เพื่อนเธอเหรอ
เพื่อนหน้าสาม
เขาจำเธอได้
เขาจำไม่ได้เบียร์จำได้แต่เขาก็แบบเออแต่ว่าไม่ได้สนิทกันไงคนละ
กลัวแปะ กลัวกลัวนี่ไงกลัวแปะ
ไม่รู้แต่ว่าเขาไม่เหมือนเรียนคนละห้องมานานแล้วจนแบบไม่ได้สนิทกันอ่ะ
คนละห้องเนาะ
แต่รู้ว่าเรียนที่เดียวกัน
อืม
เออ ตอนที่ไปลงแข่งนี่ลงแข่ง
ผมดิโอ้หลายหลายรายการเลย
ที่ เอ็น
เคยไปขอของแบบมือเริ่มต้นนั่นแหละแก แต่สุดท้ายแล้วว่าทุกรายการมันหมกหมดอะ
หมดเลยฮะ
เวลาเป็นการส่งคลิปมามันไม่บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเพราะว่า เธอสามารถแอคให้มันแบบไม่เก่งก็ได้ไง
อ่า
ก็เอาแค่5 นาทีเอง
อ่า
แต่แกล้งทำเป็นแบบ เผลอไม้แบบพีๆถูกๆปกติเธอแบบอย่างนี้ก็
อ่า
ก็ได้ปะ
ก็
เพื่อที่ว่ามันจะได้ลงมาเป็นระดับต่ำลงแล้วก็ได้แชมป์
คือบางทีเห็นแบบดูวีโอการแข่งอะทีแม่งทำไมมันดูโหดจังวะ
ใช่มันห่อหมกเยอะแก
ไม่รู้ว่าหมกหรือว่าเดี๋ยวนี้มาตรฐานมันสูงยกระดับสูงขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
มันหมกมันหมก ชนะบ่
ฟาดตัวเอง เอาเหรอ
เออ
ถ้านี้คืออะไร S M
ไม่เอา เราไม่สามารถบังคับได้ มันจะมีประเภทหนึ่งก็คือ คู่กัน คนหนึ่งไม่เก่ง เก่งจริง
เคยเห็นวิดีโออันนึงผู้หญิงไม่ทำอะไรผู้หญิงก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่แล้วผู้ชายคุมหลัง
ผู้ชายแบบโคตรโหดแบบ
เราได้รางวัลลึกด้วยนะพวกนั้นอ่ะ
ผู้ชายน่าจะแบบ รู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบนักกีฬาตัว
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่แบบรับได้
แล้ว
ตามทัน
เขาให้มา weight balance ผู้ชายเป็น
เออ
DC ได้คุมได้แต่จริงๆแล้วมือคนหนึงเป็นนักกีฬาเลย เราเห็นบ่อยมากเลยเธอจนตอนนี้ก็คือแบบ
ไปแข่งอยู่ปะ
พักแล้วก็จะแข่งอีกทีหนึ่งเดือนปลายปลายเดือน11ไปเลยเป็นการพักร่างด้วย
ลืมเลย
มันแบบบางครั้งมันแพ้บ่อยๆแล้วมันผิดหวัง
แต่พัดลมมันมีสองด้านอ่ะ
ถูกปะล่ะ
เกมแล้วใช่ไหม
ถูกปะเธอใช่ไหมล่ะ มันก็ผิดหวังนะถ้าแพ้บ่อย
เราไม่ผิดหวังเราแค่เจอมือหกนะ
ๆหนูคู่กับดีเหรอ
ฮะ
แล้วเขาเรียกเธอใช่ปะ
หิวข้าวอ่ะ ได้ไงวะ เฮ้ยกินขนมหวานไม่ใช่หรอ ทำไมงั้นอ่ะ แต่เราต้องหยุดกิน
เกือบไปแล้วเกือบฟาดหัวเข่าไปแล้ว
บ้านเขาตัวเอง
อย่ายืดออกมาเซ่
แอะ เฮ้ย กี่เกมแล้วข้าง
จำไม่ได้
ออก
อุ้ยพี่แฟนเก่งจังเลยค่ะพี่แฟน คือตอนไหน
โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวหลังพี่เขา เสียวหลังพี่เขา
ฮัลโหล พ่อเลย พี่บอก ได้ยินเสียงเอียดอาร์ตไหม เอียดอาร์ตของรองเท้ากิ๊ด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  อยู่ในสนามแบดอ่ะ ไม่อยู่ในสนามแบด อ๋อ พี่อ่ะ ก็ไม่รู้พี่ตัวเองตอนไหนอ่ะ อันนี้จำไม่ได้ว่าตอนนั้น น้ำหนักเท่าไหร่นี่ ไม่รู้เหมือน ตั้งแต่ตอนไหนกลางปีปะ จำไม่ได้ อืม น่าจะไปแต่น่าจะลดลงนะคะ ไม่ถึงหรอก จะปีได้ไงพี่รู้จักหนึ่งปีแปลกๆแต่ประมาณต้นปีมั้ง นี่ยังไม่สิ้นปี จำไม่ได้ ที่งานรถอะพี่ หลัง สอง อืม
ไปลง
เรื่อย อ๋อใช่ไปกับเพื่อนที่สัมมนา
ก็พี่ก็ไปลงลำวง
นะ
ไปกวนส้นตีน
แข่งที่ไหนอะ
พีจี
ลงมือ
มันน่ารัก
นะ
เขายังไม่เคยแข่ง
คู่กับ ใคร
คนแถว
อ๋อ แค่ ว่า ว่าเป็น
เขาแข่ง
แต่เป็นจริงจะน่ารักไม่รู้
ก็ที่ปกติตีอยู่ นนทบุรี ดีทีได้ พอมาตีกวนที่เขาจะแข่ง ดีกรีเขาสูงไง ก็คือเขาเยอะ
แล้วถ้าตีนี้ไม่ได้พีเคเราเรียกเราว่าอะไรอ่ะ
น่ารักน่ารัก มูมูมี
เออ โอ้ยจะเรียกว่าแบบขำมากคือวันนั้นน่ะไปตีเทนนิสใช่ป่ะแล้วไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนแบบเมามากเพื่อนแบบว่าบอกว่าพีจีพีจีก็ตะโกนว่าพีจีลบแล้วกัน
เออ จีลบ จีลบ หรือจะเป็นมุ้งมิ้งบวก
แล้ววันนี้ได้
ช่วย
เป็นไงบ้าง
แพ้แต่นะ พอ
ทีมบอกใช่ปะ
ที่นี่เขาลงดีๆแล้ว
เออ
เฮ้ยเก่งจังเลยอะพี่แรง